การไปเห็นโลกด้วยตาตัวเองสักครั้งค่ะหมายถึงเห็นโลกใบนี้จากอวกาศด้วยตาตัวเองสักครั้ง ซึ่งตอนนี้เขาเรียกว่า possibility มันเยอะขึ้นความเป็นไปได้มันเยอะขึ้น เพราะว่ามันกำลังจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ การท่องเที่ยวเชิงอวกาศขึ้นมาแล้วที่เราแบบสามารถซื้อตั๋วแล้วแบบขึ้นไปอยู่สักวันหนึ่งแล้วก็บินกลับลงมาอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มมีโอกาสเป็นไปได้ ในมูลค่าที่ยังสูงมากๆอยู่ ถ้าเกิดในอนาคตเราเริ่มตั้งเป้าว่าจะทำงานเก็บเงิน เพื่อที่จะซื้อตั๋วใบนี้ให้ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ยังอยากทำมากๆตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ สวัสดีค่ะ เฌอปรางอารีย์กุลค่ะ มาในฐานะนักแสดงใน Years of You ค่ะ แต่ละปีที่มีเธอค่ะ ในหนึ่งซีนจะต้องมีความน่าสนใจในซีน แล้วก็มีเขาเรียก dynamic ของมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เรียนรู้ในส่วนนั้นค่อนข้างเยอะ แล้วก็การ delivery หรือส่งถ่ายทอดเรื่องราวของตัวละครในซีนนั้นๆน่ะบางทีมันไม่ได้มีมิติเดียวมีหลากหลายมิติมากๆ แล้วก็เขาเรียกว่าค่อยๆ layer ค่อยๆถ่ายทอดมันออกไป แล้วก็แบบซ้อนเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยพี่บอยก็จะพูดถึงเรื่องเหล่านี้ค่อนข้างเยอะพี่บอยดุไหมเรียกว่ามีเหตุและมีผลละกันค่ะแล้วก็มี direction ที่เขาอยากได้อยู่ก็เรียกว่าค่อยๆฟังแล้วก็ค่อยๆจูนกันมากกว่า แต่ก็มีความเข้มมีความละเอียดของเขาในการทำงานก็ถือว่าเวลาที่เขาตั้งใจมากๆ ก็ไม่แปลกที่เขาจะดูดุอะค่ะ คือเหมือนกับแรกๆยังไม่ค่อยสนิทกันก็จะมีความแบบเป็นสุภาพบุรุษสูงมากอะไรเงี้ยพอเริ่มรู้จักกันนานๆก็จะมีความกวนมีความเล่นมากขึ้นไม่คิดว่าเขาจะมีความมุ้งมิ้งความเป็นแบบเด็กขนาดนี้อะไรเงี้ยถ้าเรื่องน่าประทับใจก็เป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนอื่นค่ะจริงๆแล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะแกล้งทีมงานอะแล้วเขาก็คือให้ความสนิทสนมกับทีมงานค่อนข้างสูงมากๆแล้วก็เวลาที่มีอะไรก็จะคอยช่วยยกช่วยหยิบจับถุงนู่นทำนู่นทำนี่อยู่เรื่อยๆเลย เป็นคนเรียกว่ามีน้ำใจสูงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เชอเล่นเป็นนับดาวค่ะนางเอกของเรื่องที่เป็นคนทำให้เกิดเรื่องหลายๆอย่างเกิดขึ้น เป็นตัวเดินเรื่องเป็นคนสร้างเรื่องเลยละกันแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีพลังงานสูงมากเป็นหัวโจกของกลุ่มคอยลากทำนู่นทำนี่แล้วก็เป็นพลังงานดีๆของกลุ่มเป็นเด็กที่หวังดีกับทุกๆคนเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะวิธีการที่ใช้อาจจะไม่ได้น่าเอ็นดูขนาดนั้นหรือบางทีอาจจะผิดพลาดไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นคนที่ทำด้วยความตั้งใจดีก็เลยจะเป็นคนที่ทำแล้วแบบทำอะไรผิดพลาดไปแต่คนก็ยังพร้อมให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเชอตัวนับดาวน่าจะสื่อสารในฐานะที่เป็นคนที่ตามหาค้นหาตัวเองอยู่มากๆเลยแล้วก็ทำเต็มที่กับมันจริงๆได้ลองกับมันเต็มที่หรือเปล่าเนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะทำให้คนรู้สึกว่าถ้าฉันมีสิ่งที่ฉันชอบอ่ะฉันอยากจะลองลุยเหมือนแบบนับดาวลุยดูบ้างก็ได้เผื่อมันจะได้ประสบผลสำเร็จอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนับดาวก็มีไขว้เขว เหมือนกับกว่าจะเจอตัวเองกว่าจะเจอสิ่งที่ใช่จริงๆอ่ะก็นานอยู่เหมือนกันรวมถึงในด้านความรักเนี่ยเขาก็ตามหาคนที่ perfect อยู่เสมอก็เราติดตามกันนะคะคือเรื่องราวมันเร็วมากๆ มุมมองความรักของเชอถ้ามีก็ดีก็จะมีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าตอนเด็กถามว่ามีความรักด้วยอะไรด้วยการที่คุยกับคนคนหนึ่งนานมากๆประมาณ2ปีได้จนรู้สึกว่าพอไม่ได้คุยสักวัน2วันก็รู้สึกว่ามันก็คิดถึงเขาเนาะอะไรเงี้ยก็เลยลองคิดว่ามันใช่แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ตรงกันขนาดนั้นนะการที่เราคุยกับคนนานไม่ได้หมายความว่าเราจะรักเขาหรือว่าเป็น puppy love กับใครง่ายๆเป็นคน protect ตัวเองสูงมากก็เลยไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองมีความรักง่ายก็คือถ้าถูกใจใครก็อาจจะยังแค่แบบสังเกตเขาก่อนแล้วถ้าเขามีโอกาสที่จะตอบรับความรู้สึกเราหรือเปล่าเราค่อยเดินหน้าต่อแต่ว่าตั้งแต่เด็กก็คือไม่กล้าค่ะเป็นคนขี้เขินขี้อายแล้วก็ปลีกตัวเองออกมาก่อนจะเริ่มอะไรซะอีกอะไรอย่างเงี้ยถอยก่อนถ้ามันไม่ใช่เริ่มไม่ใช่ก็ถอยเคยมหาลัยก็เคยไปถูกใจคนที่แบบรู้สึกว่าเขาดีกว่าเราเขาน่าจะเป็นคนที่เป็นคู่ด้วยเราก็ดีเนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ใช่ก็เหมือนกับเขาก็ไม่ได้สนใจเราแล้วก็เราก็พอถึงจุดหนึ่งก็ดีแล้วเป็นแค่เพื่อนนะดีกว่าเพราะว่าบางคนก็คือพอรู้จักไปนานๆก็มันเข้ากันไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ต้องการขนาดนั้นนะคือถ้ามีแล้วมันดีก็ดีไปก็จะมีนะถ้ามันแบบเข้ามารู้สึกต่างคนต่างถูกใจกันอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้ามีแล้วเป็นทุกข์ก็เชิญเลือกไม่มีดีกว่าอะไรเงี้ย จริงๆตอนนี้ก็เป็นอาชีพเบื้องหลังมากกว่าค่ะก็ถ้าตอนนี้ที่น่าสนใจสำหรับตัวเชออาจจะมีคนพูดหลายคนแล้วนะก็คือเชอเหมาะกับการเป็นโปรดิวเซอร์ผู้กำกับเหมือนกันเนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่เชอรู้สึกเท่าที่ทำงานในวงการมาแล้วก็เปรียบเทียบกับมันเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเหมือนการเป็น project manager นั่นแหละคล้ายๆเลยแหละแต่ว่าอาจจะเป็นอีกคำหนึ่งที่เรียกของสายวงการอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้สิ่งที่เชอกำลังเรียนรู้คือการเป็น management ค่ะกำลังทำงานในฐานะเบื้องหลังก็ประมาณ 2-3 ปีแล้ว แล้วก็กำลังจะไปเรียนต่อที่ทำให้ตัวเองเข้าใจสิ่งนี้มากขึ้นหรือไปเจอว่าตัวเองอยากทำธุรกิจอะไรมาต่อยอดตัวเองด้วยก็อาจจะเจอเชอในฐานะโปรดิวเซอร์ในอนาคตก็ได้ยังตกใจเลยพี่บอยนี่แหละแบบอยู่ๆเชอน่าจะมาเป็นผู้กำกับนะเชอดูแบบดูละเอียดมากเลยเชอแบบเชื่อว่าเชอจะทำให้คนอื่นลำบากนะเพราะว่าเชอเป็นคนละเอียดเกินอ่ะแล้วแบบถ้าอะไรไม่พอใจอ่ะแล้วมันเป็นสิ่งที่ควรจะทำตามให้มันเป๊ะอ่ะมันก็จะมีความเยอะของเชออยู่อ่ะเชอก็เลยจะเกรงใจคนว่าอย่าเลยอย่าให้เชอเป็นเลยนะตอนนี้นะขอไปเรียนรู้กับมันเยอะกว่านี้ก่อนละกัน การไปเห็นโลกด้วยตาตัวเองสักครั้งค่ะหมายถึงเห็นโลกใบนี้จากอวกาศด้วยตาตัวเองสักครั้ง ซึ่งตอนนี้เขาเรียกว่า possibility มันเยอะขึ้นความเป็นไปได้มันเยอะขึ้น เพราะว่ามันกำลังจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ การท่องเที่ยวเชิงอวกาศขึ้นมาแล้วที่เราแบบสามารถซื้อตั๋วแล้วแบบขึ้นไปอยู่สักวันหนึ่งแล้วก็บินกลับลงมาอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มมีโอกาสเป็นไปได้ ในมูลค่าที่ยังสูงมากๆอยู่ ถ้าเกิดในอนาคตเราเริ่มตั้งเป้าว่าจะทำงานเก็บเงิน เพื่อที่จะซื้อตั๋วใบนี้ให้ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ยังอยากทำมากๆตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ แล้วก็สิ่งที่กำลังจะได้ทำและอีกอันหนึ่งคือการไปเรียนต่อต่างประเทศค่ะ ก็ถึงจุดที่ทำได้ด้วยตัวเองและโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครด้วย เฌอก็ยังคงอยากทำมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่จริงๆอยากไปตั้งแต่ป.ตรีแล้วแต่ว่าไม่เคยทำได้อะไรเงี้ยสอบยังไม่ได้ยังไม่ได้มีbudget ที่เยอะพออะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็พอทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วก็อยากที่จะไปเรียนต่ออยู่แล้ว แต่ไปใช้ชีวิตต่างประเทศสักปี 2 ปีอะไรเงี้ยแล้วมันถึง moment ที่เราก็อยากต่อยอดด้านการบริหารด้วย ก็เลยจะใช้โอกาสนี้ในการไปเรียนต่อและต่อยอดตัวเองเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยค่ะ